สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องอ่านจับใจความหน้าต่างที่เปิดกว้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถสรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ ต่อไปเราเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ภารกิจของนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านจับใจความเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้าง จากหนังสือภาษาพาที หน้า 175 ถึง 182 นะคะ ครูนุกให้นักเรียนอ่าน 10 นาที นักเรียนกดหยุดคลิปวิดีโอก่อนแล้วก็ไปอ่านนะคะ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงนี้แสดงว่านักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนตอบคำถามในหนังสือทักษะภาษาหน้า 88 นะคะ ข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ จบแล้วค่ะนักเรียนทุกคน ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็เขียนชื่อส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ